ผมมีบ้านครับ
อ่าน้องกันทำเป็นอะไรคะ
ผมมีบ้าน
อ่าเล่าไปเลยค่ะ
แล้วผมมีพ่อแม่
อ่า มีพ่อแม่มีใครอยู่ด้วยอีกมีห้องอะไรบ้างพี่น้องกันก็เล่าไปเลยค่ะ
อยู่ที่ห้องอันนี้ครับ
ครับ
ผมนั่งโซฟาอยู่ ผมเจอน้องผม
ครับ เออโอ้เก่งแท้
น้องผมบอกว่า
เออ
พี่ขอไปเล่นข้างนอกได้ไหม
ครับ
ผมก็ผมก็เจอน้องเลยครับ
ครับ
ผมก็ไปทำงานบ้าน
อ่า
เก็บผักทำอาหารเอง
อ่า โอ้เก่งเก่ง
ล้างจานให้พ่อแม่
โอ้ เก่งมากค่ะ
ผมก็ไปไปรดน้ำสวนผัก
ครับ
ถ้าผมไม่เสร็จแล้ว ผมเข้าบ้าน
ครับ
ไปนอน
ครับ
ตอนกลางคืนเสร็จใช่ไหม ผมก็มาออกทำ
อ่า
ทำไมมันไม่มีประตูเลยมัน
ทำงานอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีประตู
โอ้ จบหรือยัง
ผมแล้วก็รีบไปโรงเรียน
เออ โอ้ แล้วก็ไปโรงเรียน
สร้างเป็นบ้านพ่อแม่ผม
พูดดังๆหน่อยครูนุ่นไม่ได้ยิน
ผมสร้างเป็นบ้านพ่อแม่ผมไม่อยู่ผมก็เลย
ครับ
ได้อยู่คนเดียว ผมก็ล้างจานช่วยแม่
โอ้ เก่งจังเลย
ล้างจานแล้วก็ผมก็นอน
อ่า
นอนปุ๊บแล้วก็ตอนเช้าก็แต่งตัวไปโรงเรียนเอง
ครับ
เดินไปปุ๊บแล้วก็ถึงโรงเรียน แล้วก็รีบเอากระเป๋าไปเก็บแล้วก็รีบมาเข้าแถว
อ่า อ่า ขอบคุณค่ะ เป็นไรคะ
โรงพยาบาลค่ะ
อ้าว โรงพยาบาล ทำไมถึงทำโรงพยาบาลคะ
เพราะว่ามีคนป่วยค่ะ
อ่า มีคนป่วยเยอะก็เลยสร้างโรงพยาบาลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ตอนนี้คนป่วยเยอะไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมาก มีกี่ชั้นนี่โรงพยาบาลมีกี่ชั้นนับให้ครูนุ่นดูหน่อยสิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้โห แสดงว่านาโนอยากเป็นคุณหมอเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เก่งมากค่ะ อ่า น้องกวางตุ้งทำเป็นอะไรคะ
โรงแรมค่ะ
ว้าว โรงแรม ทำไมถึงทำโรงแรมคะกวางตุ้ง
มันสวยค่ะ
มันสวยในโรงแรมมีอะไรบ้างเล่าให้ครูนุ่นฟังหน่อยค่ะ
มีเก้าอี้แล้วค่ะที่นอนแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ครอบครัวค่ะ
อ่า โอ้ อ่า มีคนมาเที่ยวเยอะไหมโรงแรมนี้
มาเยอะค่ะ
มาเยอะเลย มีสระว่ายน้ำไหมเนี่ย
มีค่ะ
โอ้ กวางตุ้งเคยไปโรงแรมไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เคยไป แต่ว่าอยากทำโรงแรม
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องลีโอทำเป็นอะไรคะ
เป็นบ้านด้วยค่ะ
เป็นอะไรนะ
เป็นบ้านค่ะ
เป็นบ้าน ในบ้านมีอะไรบ้างคะ
ในบ้านก็
เอามือชี้ค่ะ ไหน
เห็นในบ้าน
โอ้ เห็นมีหลายห้องเลย มีห้องอะไรบ้างในลูก
อันนี้ อันนี้เป็นห้องนอน
อ่า ห้องนอนห้องอะไรอีกคะ
ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องครัวค่ะ
อ่า ห้องนอน ห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้องครัว ที่บ้านมีกี่คนคะนี่บ้านหลังนี้
มี สามคน
มีสามคน มีใครบ้างคะ
มีปู่กับย่ากับหนู
ปู่กับย่าแล้วก็หนู อ่า เก่งมากค่ะ
ครูหาเพื่อนเพื่อนเดิน
น้องเบคอนสร้างเป็นอะไรคะ
ทำเป็นที่ทำงานครับเป็นตึกระดับสูงครับ
อืม เอ่อ ตึกระดับสูง โอ
มีคน้ทำงานอยู่หนึ่งพันคน
เออเล่าไปเลยค่ะ โอ้ มีคนทำงานหนึ่งพันคน แสดงว่าตึกสูงตึกใหญ่มากนะนี่ พนักงานเยอะมาก ในตึกเนี่ย
แล้วก็มีสิบชั้น
เออ มีสิบชั้น ในตึกมีอะไรบ้างเล่าให้คุณนุ่นฟังหน่อยค่ะ
มีของ มีที่ทำงาน
อ่า
แล้วก็ที่กินน้ำ
เออ
แล้วก็
ไม่มีคอมเหรอคะ
สามารถ ไปได้เลย
เหรอ อ่า ปรบมือให้เบคอนหน่อย
เดี๋ยวห้องก็มีของบ้าน
โอ้คือบ้าน
ยังไม่เก็บห้องเลยประตู
ค่ะ
แล้วอันนี้
อ่ะเงียบเงียบครูฟังน้องอยู่
ล้างบัน แล้วอันนี้ล้างบันไดเดินเล่น
ค่ะ โอ้ มีลานเดินเล่นด้วย มีอะไรอีกคะ
แล้วแล้วอันนี้ก็เป็นห้องครัว
ห้องครัว
แล้วอันนี้ก็เป็นสะพาน
โอ้ มีสะพานด้วย
มันก็เป็น กำแพง
ค่ะ ในบ้านมีใครบ้างคะ
มีแม่
อ่า
มีพ่อ
ค่ะ
มีคุณ มียาย มีตา
ค่ะ เออ
มีพ่อกับแม่
ค่ะ
ครูค่ะนี่แม่ต่อแค่นี้แหละ
โอ้ ค่ะ เก่งมากค่ะ อ่า ธันวาทำอะไรคะ
หนูมีกับข้าวแล้วหนูก็ไปซักผ้าแล้วหนูก็แต่งตัวไปโรงเรียน
อ่า อ่าดูดูชี้บ้านตัวเองด้วยเออ
แล้ว แล้วหนูก็ไป ไปโรงเรียนแล้วหนูก็กลับบ้านหนูก็กินข้าว
ค่ะ อ่า แล้วก็กินข้าว กินข้าวแล้วทำอะไรต่อไหมเนี่ย
แล้วก็ดูแล้วก็นอน
โอ้ บ้านหลังนี้คือบ้านธันวาใช่ไหม โอ้ บ้านหลังใหญ่มากเลย โอเคค่ะ
บ้าน
เออ เออ แรงขึ้นอีก แรงขึ้นอีก เบาแห้งขึ้นอีก
มีลูกมีพ่อมีแม่
นี่ อ่า
ก็ลูก ไปไปโรงเรียนแล้วก็กลับมา
ครับ ครับ
มาดูโทรทัศน์
เออ โอ้ บ้านหลังบักใหญ่ด้วยนี่ อ่ะ
มานอน
แล้วก็มานอน อยู่บ้านกับใครนี่หลังใหญ่ขนาดนี้น่ะ
กับแม่
อยู่กับแม่ โอ้ แม่ อยู่กับพ่อด้วยไหมนี่
ได้
เหรอ?